ทุกคนนะครับก็ดูบรรยากาศแถวบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้หุงข้าวไว้ด้วยนะครับ จะไปทำบุญนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ้านดอยนะครับ ผมก็เป็นคนดอยนะครับ ผมไม่ใช่คนในเมืองนะครับ แต่ผมบ้านผมผมนับถือศาสนาพุทธนะครับ ผม แค่ผมสมัยแต่ก่อนนู้นมันมีจะมีจะมีศาสนาผีจะมีศาสนาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกศาสนาก็จะมีศาสนาผีนับถือบรรพบุรุษกัน แต่ทีเนี้ยเรามานับถือศาสนาพุทธแล้วเราก็ จะสวดมนต์แบบคนดอยนะครับ เพราะว่าผมนับถือศาสนาพุทธนะถึงผมเป็นคนดอยนะ แต่ผมจะใส่บวชก่อนบวชใบนี้ พระอาจารย์ให้มานะเอาไว้ใส่ป่านะเอาไว้ไปป่าเอาไว้ใส่อยู่บ้านนะไม่ใช่เอาไปไว้ เดินไปเล่นตลาดนี่ <laughs> เป็นหมวกพระนะเพราะว่าใส่เล่นอยู่บ้านนะ ผมเป็นเด็กดอยนะครับแต่ว่าผมก็นับถือศาสนาพุทธนะครับ ผมจะทำการสวดมนต์นะเพราะว่าสมัยแต่ก่อนนู้นเนาะเราไม่ได้ว่าทุกเชื้อชาติศาสนาอะไรเนาะมานับถือศาสนาบรรพบุรุษศาสนาผีปู่ย่าตายายตัวเองกันทั้งนั้นแหละเพิ่งมาแยกเป็นเทพเป็นผีเป็นมารอะไรอย่างนี้เฉยๆ เดี๋ยวผม จะสวดให้ทุกคนฟังนะใครที่ได้ยินพระสวดผมก็ขอให้เกิดสิ่งดีๆนะ <coughs> เดี๋ยวเราจะสวดมนต์กันแล้วนะครับ ผมผมผมเรียนวิชาปู่ฤาษีนารอดนะครับ เป็นคนดอยเหมือนกันนะครับไม่ใช่คนไทยนะครับ แต่ผมคุยมีบัตรไทยนะครับเกิดเมืองไทยนะครับแต่ว่าเราแตกต่างกันที่ภาษาเนาะเชื้อชาติอะไรอย่างนี้มันก็ประเทศไทยเหมือนกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง มาตาปิตุอาราธนานังคุรุอาจาริยังอาราธนานังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังคุรุอาจาริยังอาราธนานังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังคุรุอาจาริยังอาราธนานังสาธุสารชังสเสนังสปันตุงนลินตังปรินตังนุภาโวสทานาคาตุติปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอาวิจิตาจิตังปริตังพนันตุสาคีกาเมจรูเปสิริคาตเต สันตาลิเกวิมาเน ทีเประเท สิริคาต สิริ เท จาคาเมตลุวนาเคหาวาทุมเคเตภุมมาจยันตุเทวาชนาตุเทวาชนาตุ ชลาทาวิสาเมยาขาทันพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาลาชนันสาทาโวเมสุนันตุธัมมาสวนกหาโลอายัมพทันตาธัมมาสวนกหาโลอายัมพทันตาธัมมาสวนกหาโลอายัมพทันตาสลาชังเสนังสพันธุงปริงตังนูภาโวสทาลาคาตุติปริตวานเมตังสเมตังพทันตาอาเวจิตังจิตังปริตังพนันตุสาเคกาเมจรูเปสิริคาตเทจันตาลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนาเคหะอุเคตลุวนาตลุวนาคาหาเนเคหาวาทุมเคเตภมมาจยันตุจยันตุเทวาชลาวิสะเมยาขันทันพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาลาชนันสาทาโวเมสุนันตุธัมมาสวนกหาโลอายัมพทันตาธัมมาสวนกหาโลอายัมพทันตาสลาชังสเสนังสปันตุงปริงตังนูภาโวสทาลากาตุติปริตวานเมตังสเมตังปทันตาอาเวจิตาจิตังปริตังพนันตุ สาเคกาเมชลูเปสิริคาตาเทจันตาลิเควิมาเนติเประเทจาคาเมตโลวนะ ตาโลวนาคาหะเนเคหาวาทุมเฮเคเตภุมมาจยันตุเทวาชลาทาวิสะเมยาขาทันพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาลาจนันสาทาวุเมสุนันตุธัมมาสวนกหาโลอายัมพทันตาธัมมาสวนกหาโลอายัมพทันตาธัมมาสวนกหาโลอายัมพทันตาสาธุ โอ้ดูธรรมะเด้คาชวมาเด้คาชวมาเด้นตาไปชมมาเด้งะศาสนาผู้เป็นนับถือมาเด้ แล้วก็หวัดดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะผมเป็นคนเชื้อสาย ชนเผ่าดอยนะครับแต่ว่าผมคุยได้หลายภาษานะครับหวัดดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับใครดูคลิปผมก็ขอให้กดสิ่งดีงามๆนะครับ อุดุธรรมะเด้ขยะเด้นตายายวานเอาเด้ เดี๋ยวเราจะสร้างบทสวดอาราธนาพระหลวงพ่อโสธรแล้วก็ อาราธนาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์แล้วก็แผ่บุญกุศลเบิกแล้วก็พระสวดของพระแร่กายสิทธิ์ของผมนะครับเดี๋ยวเราจะสวดให้ฟังอีกครั้งนะพระสวดหลวงพ่อโสธรนะครับขณะนี้ห้านาทีนะครับต้องแบ่งเวลาในการสวดนะเวลามีจำกัดในการไลฟ์นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายานวัจจยวะสุตนังนมันติปริยังยกัมปตานุปัมปิงวัฏมิสภาโส กายานวจโยวาโสตลังนมติปริยังเงกมตันปังบิงอุตมิสภาโส กายานวจโยวาโสตลังนมติปริยังเงกมตันปังบิงอุตมิสภาโส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายานวาจโยวาโสตลังนมติปริยังเงกมตันปังบิงอุตมิ ภาโส แล้วก็จบแล้วนะอัคยามาเด อัคยามาเดติดตามได้นะช่อง YouTube เนี่ยนะอัคยามาเด นะทงฟ้ามงตุนดิงพุทธังเสตัทงสมุยทงอาการพุทธังชากาธัมมังชากาตตุปปังวินันสตินะกโนกุกุสโตสิโนชเนกุนะกามโนนานาชิเตพุทธกโน กาสโปพุทโธจเตเวเนเต ทากาโลสิสกายมุนีโคตโม ยากเนยากาโล อาลิยเมตโย ชุอาติเตจาปทานามามิหังสาธุกายานวาจโย อะนะทงฟ้ามุตุนดิมพุทโธเสตัทงสมุยาทงอาการพุทธังเกี่ยวกันธัมมังเกี่ยวกันสตุปปานวินันสตินกาโลกุกุสโท สีโลชเนโกนาคามโนนานาชิเตพุทธกาโลกาสโปพุทโธจตเวเนเตทากาโลสิสกายมุนีโคตโมยกเนยากาโลอาลิยเมตโยจุอัตเตปจาปทานามามิหังสาธุ นะทงฟ้ามุตุนดิมพุทโธเสตัทงสมุยาทงอาการพุทธังเกี่ยวกันธัมมังเกี่ยวกันสตุปปานวินันสตินกาโลกุกุสโท สีโลชเนกุณาคามโน นานาชิเตพุทธกาโลกัสสโปพุทโธจตเวเนเตทากาโลสิสกายมุนีโคตโมยกเนยากาโลอาลิยเมตโยชุอาติเตจาปทานามามิหังสาธุอาฝากติดตามช่องผมนะครับอาขยามาเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทโธพุทเท พุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิพุทธังมาปสิทธิธัมมังมาปสิทธิสังฆังมาปสิทธิพุทโธพุทเทพุทธังอิติปิโสภะคะวาพุทโธพุทเทพุทธังอิติปิโสภะคะวาพุทโธพุทเทพุทธังอิติปิโสภะคะวา พุทโธเมนะโตธัมโมเมนะโตสังโฆเมนะโตสัมมาสัมมานะโมพุทธยาพุทโธเมนะโตธัมโมเมนะโตสังโฆเมนะโต สัมมาสัมมานะโมพุทธยาพุทโธเมนะโตธัมโมเมนะโตสังโฆเมนะโตสัมมาสัมมานะโมพุทธยาสาจาปัจจาบูชาจามาบูชาจะของบดวงบูชงบลามวาชลทากายสิทธิ์ตรงนี้ตรงนุภาพ เจริญยินเจริญดีเจริญมีเจริญมาสิ่งดีๆทั้งในช่วงในก็มาพระเจ้าสัมมาสัมมานะโมพุทธยะสุขีสุขังหูตุสุขีสุขังสภาทวะพรมสุขีสุขังสภาเวสีพรมสัมมาสัมมานะโมพุทธยาจิตตังมามุคุชภาชลามหาตกูชมภาคนเมนดูเมตตาตุคาหาเงินเงินก็มายาทองทองก็มาอุลูลูสมาเทกสัมมาสัมมานะโมพุทธยาจึงสามแดงเด็กสามแดงปฏิหารที่ข้าพเจ้าสร้างสมบุญมาหลายพร้อมหลายชาติหลายกรรมในข้าพเจ้าของพุ่มบุญบารมีองค์ปู่องค์อริยปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระผู้ประธรรมพระสงฆ์สภาทวาสมุทชั้นฟ้าสมาชั้นเด่นองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์องค์ปู่ฤาษีนารอกองค์ปู่ฤาษีแม่เจ้าสมิงเหล็ก องค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงไปขอพุ่มบุญบารมีมาตาปิตุครูรุอาจารยังของพระเจ้าขอพุ่มบุญบารมีพระแม่ธรณีพระแม่คงคายักษ์นาคนทางคงคุดองค์อินทั้งหลายบรมพรหมทั้งหลายขอพุ่มบุญบารมีเทวบุตรเทวดาตปาเทวายานาคนทางคงคุดทักขันติดินน้ำลมไฟอากาศเทวบุตรเทวดาองค์ผีบ้านเป็นเรื่องสิ่งสถิตที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์ของพระเจ้าทุกๆนามทุกๆตนที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ขอพุ่มบุญบารมีบรมครูองค์พระพรหมเจ้าที่มาตาปิตุเทวบุตรเทวดาพระเจ้าและขอเจ้ากงเจ้ากรรมนายเวรโปรดอย่าได้บทอย่าได้บังทางเดินสัมมาสัมมานโมพุทธยะพระเจ้าน้องให้ข้าพเจ้าสะเดาะเงินดวงเบิกเงินดวง อภิมหาโชควิมหาลาภมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ด้วยเถิดสาธุพุทโธติโสติโสควาติติโสควาติโสควาสัมมาพุทโธติโสควาสัมมาระหัง ธัมมังติโสควาติติโสควาสัมมาพุทโธติโสควาสัมมาระหังสังฆังติโสควาติติโสควาติโสควาติติโสควาสัมมาพุทโธติโสควาสัมมาระหัง พุทโธติโสติโสควาติติโสควาสัมมาพุทโธติโสควาสัมมาระหังสัมมาสัมมานโมพุทธิยะธัมมังติโสควาติติโสควาสัมมาพุทโธติโสควาสัมมาระหังสัมมาสัมมานโมพุทธิยะสังฆังติโสควาติติโสควาสัมมาพุทโธติโสควาสัมมาระหังสัมมาสัมมานโมพุทธิยะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมาสัมมานโมพุทธิยะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมาสัมมานโมพุทธิยะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมาสัมมานโมพุทธิยะสัจจะพระเจ้าบูชาชามหาบูชาจะของบดวงบุโชคลาภ วัชรธาตุกายสิทธิ์ตรงนี้ตรงนู้นว่าเจริญยิ่งเจริญดีเจริญมีเจริญมาสิ่งดีๆทั้งหลายจงหลั่งไหลเข้ามาพระเจ้าสัมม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 านะมะพะทามาหุนะโมพุทธยะสุขีสุขังโหตุสุขีสุขังสภาเทวะพรหมสุขีสุขังสภาเวสีพรหมสัมมาสัมมานโมพุทธยะจิตังอมุคุจปะโชลามาตุกุจุปะโกเมนุเมตาตะควาเงินเงินกมายาทันตังกมังลุลุสงวัเทพจึงสามแดงเดชสามแดงปฏิหารที่ข้าพเจ้าสร้างสมบูรณ์มาและพ้นมาชาติในกรรมนี้ข้าพเจ้าของพุ่มบุญบารมีองค์ริยพระเจตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระพุทธธรรมพระสงฆ์พระเทวาสิบหกชั้นฟ้าสมาจันดินมาตาปิตุคูรุอาชาลิยังพระเจ้าของพุ่มบุญบารมีพระแม่ธรณีพระแม่คงคายานาคนทางคงคุณองค์อินยมทูตทั้งหลายของพุ่มบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์พระเจ้าทุกๆนามทุกตนองค์ผีบ้านผีเรือนอยู่บริเวณนี้น้องส่งบุญส่งเงินทานพระเจ้าจับเงินดวงมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้โทษด้วยเถิดสาธุสาธุพุทโธติโสติโสควาติติโสควาสมาโตติโสควาสมารังสัมมาสัมมานโมพุทธิยะธัมมังติโสควาติติโสควาสมาโตติโสควาสมารังสัมมาสัมมานโมพุทธิยะสังฆังติโสควาติติโสควาสมาโตติโสควาสมารังสัมมาสัมมานโมพุทธิยะพุทโธมนาโตธัมโมมนาโตสังโฆมนาโตสัมมาสัมมานโมพุทธิยะพุทโธมนาโตธัมโมมนาโตสังโฆมนาโตสัมมาสัมมานโมพุทธิยะพุทโธมนาโตธัมโมมนาโตสังโฆมนาโตสัมมาสัมมานโมพุทธิยะขอส่งบุญนี้จงสามแด่แก่องค์อริยปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระพุทธธรรมพระสงฆ์สภาเทวาสมุทรสัมฟ้าสมาชันดินองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์องค์ปู่ฤาษีนาล่ององค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงไงองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงมาขอส่งบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาบาตาปิตุคุรุอาจาริยาของพระเจ้าขอส่งบุญนี้จงสำเร็จพระแม่ธรณีพระแม่คงคายาตาโกธาโกคุณองค์อินทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พระเจ้าได้เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนามก็ดีขอส่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาโหติโกวดาเพิ่มพิสายของพระเจ้าและเจ้ากงเจ้ากรรมนายเวรพระเจ้าที่พระเจ้าได้ล่วงเกินมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ โปรดสิกขาบาลาโทษและบรรรับสมบูรณ์ที่พระเจ้าแผ่กุศลจิตสามในบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามหรือไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสาบะสาบานะโมพุทธิยะขอสมบูรณ์นี้จงสามเลยกับบรมภพท่าขาตีดีดับลมไฟอากาศที่หกผู้ดวงจิตดวงวิญญาณของพระเจ้า และขอให้พระเจ้าพ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสาบะสาบานะโมพุทธิยะขอสมบูรณ์นี้จงสามเลยกับยะโหเทโกวดาเพื่อไม่สายของเจ้า ขอสมบูรณ์นี้จงสามเลยแก่ธรรมบุตรเทวดาโอผุแบบปิเรือนและพระพุทธเจ้าที่ชป่าชะขอทั้งหลายทั้งปวง นี้จงมารับสมบูรณ์พระเจ้าแผ่กุศลจิตธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้สุขีสุขังโหตุสุขีสุขังสภาเทวภูมิสุขีสุขังสภาเวสีภูมิสมบัติธรรมะนโมพุทธิยะขอสมบูรณ์นี้จงสามเลยแก่ทุกอบายภูมิเป็นเจ้ากรรมนายเวรพระเจ้าโปรดอย่าได้บทอย่าได้บานทางเดินสามารถสาบานนโมพุทธิยะพระเจ้าขอสมบูรณ์นี้จงสามเลยแก่สภาเทวพุทธสภาเทวาธาอากาศดินน้ำลมไฟอากาศทั้งหลายทั้งปวงจงมารับสมบูรณ์พระเจ้าแผ่กุศลจิตธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยโหตุสาธุเรามีเวลาจำกัดนะเรามีเวลาจำกัดมากขณะนี้เวลา สิบสาม นาทีเป็นขอสมบูรณ์ที่โจสับเลยแก่องค์พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือเทวบุตรเทวดาของข้าพเจ้าสาธุ เวลาตอนนี้เวลาจะ สิบสี่ นาทีแล้วนะผมมีเวลาถ่ายได้ สิบห้า นาทีนะครับ ก็อาขยาบเดขยาบเดก็เป็นคนดอยนะครับดูได้นะบรรยากาศบ้านขอสมบูรณ์นี้โจสับเลยแก่องค์พระภูมิเจ้าที่ชป่าเจ้าของพระแม่ธรณีพระแม่คงคายานาโคตาโคคุณองค์ทลายชมรับสมบูรณ์ที่เจ้าแผ่กุศลจิตธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตขันธ์สมาสมาดโมพุทธยะสาธุอ่าบ้านอยู่ดอยนะครับเวลาจะกวาดแล้วหุงข้าวนะครับและคนข้าวอยู่นะครับเดี๋ยวจะนั่งสมาธิอยู่นะครับขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆนะครับก็ใครที่ดูคลิปผมแล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจเป็นอะไรให้ผมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอุดุทมาเดขยะมาเดขยะมาเดเป็นคนดอยนะครับบอกตรงๆเลยนะครับแต่ผมคุยได้หลายภาษานะครับผมชอบการสวดมนต์การนั่งสมาธินะครับอุดุทมาเดขยะเดอ่าพี่น้องคนดอยนะครับอ่าวันนี้นะครับอุดุทมาเดยอเราเดงะขยายเป็นคนอาขานะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจช่องผมนะครับก็เป็นแนวทางนะครับใครมีปัญหาอะไรชีวิตยังไงก็ปรึกษาผมได้นะครับผมเรียนวิชาปู่ฤาษีดารอดร้อยแปดนะครับขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับขอบคุณครับ